อนาคตของ Mazda BT-50 จะเป็นอย่างไรต่อไป นี่คือคำถามที่ผุดขึ้นมาหลังจากเห็นตัวเลขยอดขายของกระบะ Mazda ในเมืองไทย อย่างที่ทราบกันว่า All New BT-50 โฉมปัจจุบัน ใช้พื้นฐานแพลตฟอร์มมาจาก Isuzu D-Max แต่เอาเข้าจริงแล้ว กระบะ Isuzu ทำยอดขายมากกว่าฝาแฝดแบบไม่เห็นฝุ่น ในสัดส่วนหลักแสนคันต่อหลักพันคัน ในช่วงปีที่ผ่านมา ถือว่าเป็นการขายโมเดลใหม่ที่ค่อนข้างน่าผิดหวังสำหรับ Mazda แม้ยอดขายรถเก๋ง Crossover และ SUV จะทำได้อย่างน่าพอใจก็ตาม ย้อนไปเมื่อปี 2020 ที่ผ่านมา Mazda จำหน่าย BT-50 Pro โฉมที่แล้ว มียอดขายตลอดปี 2,711 คัน ในขณะโฉมใหม่ที่จำหน่ายในปี 2021 มียอดจำหน่ายน้อยกว่านะครับ อยู่ที่ 1,363 คัน สรุปแล้วรุ่นเก่าขายดีกว่ารุ่นใหม่ มากกว่า 1,300 คัน เมื่อเทียบยอดขายปีต่อปี ส่วนตลาดหลักของกระบะ Mazda BT-50 นั่นคือออสเตรเลีย ในช่วงปีที่ผ่านมา ถือว่าทำตัวเลขยอดจำหน่ายได้ดีเลยนะครับ อยู่ที่ 15,662 คัน ขายได้มากกว่าปี 2020 เกิน 6,000 คัน และหากเทียบยอดกับเมืองไทยในปีที่แล้ว พบว่าลูกค้าชาวออสเตรเลีย ซื้อ BT-50 เกิน 10 เท่าของยอดขายในเมืองไทย อนาคตของ BT-50 จะเป็นอย่างไร จริงอยู่ว่าบางประเทศมียอดขายมากกว่าเมืองไทย แต่ในฐานะที่ไทยเป็นตลาดใหญ่ของรถปิกอัพกลุ่มนี้ หากมียอดขายและสัดส่วนที่ดีกว่านี้ เชื่อว่าจะส่งผลดีต่อค่ายรถแน่นอนนะครับ ในปีนี้หาก Mazda จะให้ยอดขายของ BT-50 ดีขึ้น แน่นอนว่าต้องขยับโมเดลดังกล่าวได้แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการแต่งหน้าทาปากใหม่ การเพิ่มรุ่นพิเศษ หรือการเพิ่มรุ่นย่อยที่สามารถจับต้องได้ง่ายขึ้น สำหรับการจับมือกับ Isuzu ที่ใช้พื้นฐานแพลตฟอร์ม เครื่องยนต์และงานวิศวกรรมร่วมกัน หากมองในแง่ดี คือได้คุณสมบัติแบบเดียวกับเจ้าตลาด และการใช้งานในระยะยาว แม้ว่าจะเป็นความง่ายในการหาอะไหล่ ความง่ายในการซ่อมแซม แต่อีกมุมหนึ่ง ด้วยความที่ตัวรถไม่ต่างกันมากนัก Isuzu มีจุดแข็งที่ศูนย์บริการ ราคาขายต่อ และที่สำคัญคือชื่อชั้นในเมืองไทย นี่อาจจะเป็นอีกจุดหนึ่งใหญ่ที่กลับมาส่งผลต่อ Mazda หากให้น้ำหนักในเรื่องนี้ ต้องบอกว่าแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วนะครับ พื้นฐาน Isuzu D-Max ในกระบะ BT-50 จะยังคงอยู่อีกหลายปีจนกว่าจะเปลี่ยนโมเดล ทั้งหมดจึงเป็นโจทย์ให้ Mazda คิดต่อไปว่าจะเดินเกมปิกอัพโมเดลนี้ต่อไปอย่างไร หากทุกท่านมีคำแนะนำสามารถเสนอมาได้นะครับ คอมเมนต์แสดงความเห็นกันได้เลยครับ